สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับมาร์คตำรวจ LA นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องลูกซอง Remington 870 นะครับ ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือ Remington 870 Express Model นะครับ ตัวนี้นี่จากโรงงานเลยนะครับ ก็มากับ Ghost Ring Sight นะครับ เป็นศูนย์หน้าหลังแบบ Ghost Ring นะครับ แล้วก็มากับตัวBreacher นะครับ ตรงนี้ ซึ่งจะเอาไว้เป็นแบบตัวที่สามารถ breach ประตูได้นะครับ ก็ ตัวนี้มากับเฟอร์นิเจอร์ของ Magpul ทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้นี่เราจะมาพูดถึงลูกซองคร่าวๆนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการเคลียร์กระสุนออกจากหลอดกระสุนนะครับ รวมทั้งกระสุนออกจากรังเพลิงด้วย เพราะสิ่งที่เราเห็นกันเยอะบ่อยๆเนี่ยคือ การเคลียร์กระสุนก็ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ แต่การเคลียร์กระสุนแบบนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ ก็ ลูกอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือลูกที่เราใช้ฝึกซ้อมนะครับ ไม่มีดินปืนนะครับ เป็นลูกเหมือนลูกปลอมนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้สำหรับคน เล่นลูกซองนะครับ ส่วนมากเวลาเขาเคลียร์กระสุนเนี่ย จะเป็นการเคลียร์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คือมันไม่ผิดนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นก็คือข้อเสียก็คือ มันทำลายลูกกระสุนครับ เวลากระสุนตกลงไปบ่อย ๆ เนี่ย ตัวกระสุนเองจะเกิดการเสียหายนะครับ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นตามตูดกระสุนนะครับ ตรงจานท้ายนี่นะครับ เรามีวิธียังไงเพื่อที่จะทำให้การเคลียร์กระสุนเนี่ยดูเป็น professional มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เก็บ 6 นัดนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดเข้าไปเลย 6 นัด 1 2 3 4 5นัดที่ 6 ไม่เข้านะครับ แค่ 5 พอ โอเคครับ โอเค ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ ก็คือต้องขึ้นลำแล้วก็ safe ขึ้นไว้นะครับ สมมุติว่าเราไม่ต้องใช้ อย่างแรกเราต้องเอากระสุนออกจากรังเพลิงนะครับ วิธีก็คือ เอากระโจมลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถอยค่อยๆถอยนะครับ จนกระสุนเนี่ย เห็นได้ไหมครับ ว่ามันจะค่อยๆออกมานิดนึง เล็บเกี่ยวออกมานะครับ โอเค คราวนี้เราก็เอานิ้วโป้งดันเข้าไปในตัว ตรงนี้นะครับ ตัวตรง flex tab นี่นะครับ แล้วคราวนี้ ดึงกระโจมมาให้สุดเลยนะครับ ปึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระสุนที่อยู่ในหลอดกระสุนเนี่ย ก็จะออกมานะครับ แล้ว เราจะเคลียร์กระสุนออกจากหลอดทั้งหมดได้ยังไง ข้างในนี้นะครับ ข้างในหลอดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายในกล้องในวิดีโอเนี่ยอาจจะเห็นได้ไม่ชัด แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มันจะมีอยู่เหมือนตะขอตะขอหนึ่งครับ ที่ถ้าเกิดเรากดปุ๊บ ลูกกระสุนเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากหลอดกระสุนเลยนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เอาไปใช้กันนะครับ จะได้รักษาลูกกระสุนกันไว้นะครับ เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าลูกกระสุน มันค่อนข้างจะแพง นะครับ ใส่เข้าไปเลย5 นัด 6 นัด โอเค เลื่อนลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เอานิ้วโป้ง ทิ่มเข้าไป ดึงกระโจมให้สุดปึ๊ก ออกมาแล้วโอเค กด นี่นะครับ ค่อยๆออก มานี่ โอเคครับ ลูกซองเคลียร์ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆอาจจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับ โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆตำรวจทหารนะครับ ที่ใช้ลูกซองกันอยู่บ่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ